สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนู ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน เนื้อเค้กนุ่มฟู รับรองใครได้กินจะติดใจแล้วที่สำคัญนะ ด้านในมีไส้มะพร้าวอ่อนอร่อยๆซ่อนอยู่ด้วยล่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาเริ่มที่การทำไส้ ใช้เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหนึ่งร้อยกรัม ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ใครชอบหวานกว่านี้สามารถเพิ่มน้ำตาลทรายได้ แป้งกวนไส้ตราดาว สิบห้า กรัม ตัวอย่างถุงของแป้งกวนไส้อยู่รูปมุมบนซ้ายนะจ๊ะ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร และกะทิ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คน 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 จนกระทั่งแป้งกวนไส้ละลายหมด นำขึ้นตั้งไฟอ่อน กวนจนกระทั่งส่วนผสมข้นและเดือดเบาๆ ตัวส่วนผสมจะข้นและเดือดแบบนี้ ยกลงจากเตา เทใส่ชาม ปิดด้านบนด้วยถุงแกงหรือแผ่นพลาสติกให้แนบไปกับไส้เลยนะ จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน ต่อที่การทำเนื้อเค้ก ใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง เทใส่ชามผสม น้ำตาลทราย สามสิบหก กรัม น้ำมันพืช สี่สิบห้า กรัม คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมกะทิลงไป สี่สิบห้ามิลลิลิตร น้ำมะพร้าว สามสิบห้ามิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จะทำเค้กทั้งทีแน่นอนว่าต้องมีแป้งเค้ก วันนี้ป้าหนึ่งเลือกใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก แป้งตัวนี้เขาทำมาจากข้าวสาลีชนิดเบา สามารถดูดซึมน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าแป้งชนิดอื่น เนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่ม ฟู เนื้อละเอียด แล้วก็ไม่ยุบตัวหลังอบสุก เหมาะกับเค้กที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลสูง หรือใช้ไขมันในปริมาณที่มาก เรียกได้ว่าใช้ทำได้ทั้งบัตเตอร์เค้ก ชิฟฟ่อนเค้ก สปันเค้ก รู้กันหรือเปล่าว่าทาง ยู เอฟ เอ็ม เขาไม่ได้มีแค่แป้งสาลีสำหรับทำเค้กตราพัดโบกนะ เพราะว่าแป้งสาลีตราว่าว หงขาว แล้วก็บัวแดงทั้งหมดนี้ก็เป็นของ ยู เอฟ เอ็ม เหมือนกัน ยู เอฟ เอ็ม เขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี คุณภาพทุกถุงวางใจได้ เดี๋ยวป้าจะใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก หนึ่งร้อย กรัม แป้งเค้กตราพัดโบกเนี่ยเนื้อแป้งของเขาสีขาวละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาใส่ผงฟูลงไปหนึ่งช้อนชา และเกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ร่อนแป้งเค้ก ผงฟู และเกลือลงไปในชามผสม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันทีนะคะ อย่าคนนานจนเกินไป พักในส่วนนี้ไว้ก่อน จากนั้นนำชามสะอาดๆมาหนึ่งใบ ใส่ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สองลงไปสี่ฟอง เติมน้ำมะนาวลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตีไข่ขาวด้วยความเร็วกลางจนกระทั่งตัวไข่ขาวเนี่ยเป็นฟองหยาบๆ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัม ตีไข่ขาวด้วยความเร็วกลางจนกระทั่งตัวไข่ขาวตั้งยอด ป้าจะตีให้เขาตั้งยอดประมาณนี้นะคะ แบ่งไข่ขาวที่ตีได้มาหนึ่งในสามแล้วใส่ลงไปในชามผสมใบแรก คนเบาๆให้เข้ากัน แบ่งไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่มาครึ่งหนึ่งใส่ลงไปในชามผสม ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน ใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไป แล้วก็ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน ส่วนผสมที่ได้จะต้องดูฟูเบาแล้วก็ข้นประมาณนี้นะจ๊ะ ในการอบเค้กป้าจะใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์แปด แล้วก็ใส่กระทงกระดาษเบอร์สามสองสองศูนย์ลงไป เตรียมพิมพ์แบบนี้ไว้ทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มลงมือตีเนื้อเค้กนะ เนื่องจากว่าเค้กที่ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องรีบนำเข้าอบทันที นำแป้งเค้กที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในพิมพ์โดยใส่สัก สิบห้าถึงสิบหก กรัมก่อน นำไส้มะพร้าวที่พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วมาใส่ลงไป ขนมหนึ่งชิ้นจะใส่ไส้มะพร้าวประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กรัมต่อชิ้น ใส่แป้งเค้กอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กรัมต่อชิ้นที่ด้านบนของไส้ ทำจนครบทั้ง สิบหก ชิ้น จากนั้นนำเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆวางลงไปด้านบน เนื้อมะพร้าวอ่อนมีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย แนะนำให้เลือกมะพร้าวเนื้อบางๆมาแต่งหน้า มะพร้าวจะได้ไม่จมลงไปที่ด้านล่าง แล้วเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วควรจะรีบนำเข้าอบทันที สำหรับการอบด้วยเตาอบ ให้นำขนมอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบขนมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก หน้าขนมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ระวังนะ ถ้าไฟแรงเกินไปหน้าขนมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าเนื้อเค้กด้านในจะไม่สุก แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อนำออกมาจากเตาอบก็อาจจะเจอปัญหาเค้กยุบได้จ้า ถ้าจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถทำได้แต่ต้องบอกว่าผิวด้านบนของเค้กเนี่ยจะแข็งกว่าการอบด้วยเตาอบนะคะ สำหรับการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนใช้นะ แล้วนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ขนมที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม เมื่อนำออกจากเตาให้รีบกระแทกพิมพ์แรงๆ สองถึงสาม ครั้ง แล้วรีบนำขนมออกจากพิมพ์อลูมิเนียมทันทีนะคะ เสร็จเรียบร้อย กินได้เลยจ้า เนื้อเค้กของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อละเอียดนุ่มแล้วก็ฟูสุดๆ เพราะป้าใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก ซึ่งเขาเป็นแป้งเค้กชนิดพิเศษ ผลิตโดยกรรมวิธีพิเศษ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยออกมาเลิศอย่างที่เห็นนี่ละค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง เดี๋ยวถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตร แป้งและไส้รวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าบาท สามสิบหก สตางค์ หนึ่งสูตรจะสามารถทำขนมได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ หกบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆนะจ๊ะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า